ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย มาตรา 15 กระทรวงคมนาคม 58,800 กว่าล้าน งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงคมนาคม 58,800 กว่าล้าน ดิฉันปรับลดไว้ที่ 3% ค่ะ ดิฉันไปที่ทางหลวงชนบทเลยนะคะ งบประมาณเพิ่มขึ้นกว่า 2,000 ล้านบาท จากงบประมาณปี 2563 ทางหลวงชนบทใช้งบประมาณ 20,000 ล้านหรือ ร้อยละ 39.29 ของงบประมาณทั้งหมดในการก่อสร้างทางหลวงชนบท ระยะทางรวมทั้งหมดนั้น 951,301 กิโลเมตร เพื่อเชื่อมโยงแหล่งผลิต ด้านการเกษตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยว รวมไปถึงพื้นที่เศรษฐกิจชายแดน ในพื้นที่ทั่วประเทศค่ะท่านประธานคะ แต่อีกมุมหนึ่งหรือเหตุผลหนึ่ง ถนนในเมืองไทยเดี๋ยวนี้พัง เดี๋ยวซ่อม เดี๋ยวลอกหน้าค่ะท่านประธานคะเดี๋ยว baby face ค่ะ เป็นเรื่องที่ชาชิน กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า หากคำนวณค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน ถนนบ้านเรา การก่อสร้างอาจจะแพงที่สุดในโลก เพราะเทคโนโลยีที่ใช้ เป็นของเก่าสมัยสงครามโลกเลยทีเดียวค่ะซึ่งผู้ออกแบบก็คืออเมริกาแต่อเมริกาเลิกใช้ มานมนานกาเลแล้วค่ะในเรื่องนี้นั้น ทางกรรมาธิการนั้น ได้ ตามในการใช้งบประมาณตัวนี้หรือไม่อย่างไร เป็นเรื่องที่น่าตั้งข้อสังเกตเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันถามไปยังกรรมาธิการบนบัลลังก์ที่เคียงข้างท่านประธานว่า ท่าน ทราบหรือไม่ว่าทางหลวงชนบทที่โอนไปให้อบท.ทั้งประเทศนั้น โอนไปแต่ภารกิจ แต่ไม่ได้โอนงบประมาณให้เขา แล้วเมื่อไหร่ถนนลูกรังจะกลายมาเป็นถนนลาดยาง หรือถนนคอนกรีตสักทีคะท่านประธานคะเพราะว่าลูกหลานไทยที่ยังโหนรถเมล์รถสองแถวแล้วออกจากชนบทมาเรียนในตัวอำเภอหรือโรงเรียนมัธยมประจำตำบลนั้นยังใช้เส้นทางนี้อยู่และเส้นทางนี้นั้นก็ยังเป็นปัญหาที่คาราคาซังมา นับ หลายสิบปีเลยทีเดียว ดิฉันถามกรรมาธิการว่า งบประมาณเพียงผักชีที่โรยหน้า หรือ งบประมาณขายค้าภาษีหลวง หรืองบประมาณสร้างชาติวาสนาดวง หรือบาทบวงกลืนงบประมาณจนสั่นคลอน ดิฉันกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ถนนลูกรังนั้นค่ะ มีอยู่ ทั้งโลก แต่ละประเทศ ใครจะเหลือน้อยเหลือมาก ญี่ปุ่นมีถนนลูกรังที่ยังไม่ได้ลาดยางเหลือ 19.58% ของถนนทั้งประเทศ เกาหลีใต้ถนนที่ยังไม่ได้ลาดยางเป็นถนนลูกรังอยู่ที่ 20.75 ของถนนทั้งประเทศ มาเลเซียถนนที่ไม่ได้ลาดยางเป็นถนนลูกรังอยู่ที่ 19.55% แต่ประเทศไทย ถนน ที่เป็นลูกรังที่ยังไม่ได้ ลาดยางหรือเทคอนกรีตทั้งหมดทั้งประเทศนั้นอยู่ 44.3% ตรงนี้นั้นน่าสอบถามไปที่กรรมาธิการว่า เขามีการบริหารจัดการอย่างไรเมื่อถนนลูกรังเจ้าปัญหาที่ยังไม่ได้ทำให้โดยเฉพาะแถวอีสานเนี่ยนะคะเหลือน้อยอย่างนี้แล้วการจัดการบริหารเนี่ยจะทำอย่างไรหรือถนนยังไม่ทรุดพังหรือถนนยังไม่พังก็ต้องรีบ ลอกหน้าใหม่หรืออย่างไรนะคะดิฉันถามไปค่ะค่าบำรุงต่อไปนั้นเป็นค่าบำรุงรักษาทางหลวงชนบทใช้งบประมาณ 18,413 ล้านบาทตรงนี้ดิฉันก็ปรับลด 3% เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าใช้เงิน งบประมาณ 37.23% ของงบประมาณทั้งหมดเพื่อการซ่อมบำรุงโครงข่ายของทางหลวงชนบทที่เสียหายให้กลับสู่สภาพใช้งานได้ดี ระยะทางเกือบ 50,000 กิโลเมตรเนี่ยนะคะท่านประธาน ดิฉันกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ถนนบางสายก็โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถนนบางสายมั่งคั่งร่ำรวยด้วยระบบเศรษฐกิจ ถนนบางสายคราคร่ำไปด้วยความยากจนคละคลุ้งไปด้วยฝุ่นละอองและ กลิ่นสาบเหงื่อไคลของเกษตรกร ดิฉันอยากให้นำงบประมาณของดิฉันที่ดิฉันตัด บางส่วนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของการสัญจรของคนไทยท่านประธานที่เคารพคะ เมื่อไหร่ถนนลูกรังในชนบทดิฉันถามอีกครั้งว่าจะหมดไปจากประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหา สิ่งที่แก้ปัญหาได้นั้นก็คือ ลดความเหลื่อมล้ำคนที่อยู่ตามชนบทคนที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาคนที่อยู่ ตามป่าอ้อยสวนยางพาราแล้วเข้าสัญจรไปมาเขาจะได้ เห็นคุณค่าของตัวเองว่านี่คือความใส่ใจจากรัฐบาล โดยผ่านการตรวจสอบการใช้งบประมาณจากกรรมาธิการชุดนี้เขาจะได้เกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะงบประมาณที่ดิฉันตัดทั้งหมดขอคืนสู่บ้านนอกคอกนาควาย ให้ลาดยางลาดคอนกรีตเพื่อลดความเหลื่อมล้ำขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ